สามคำศัพท์ใหม่ล่าสุดที่ Cambridge เพิ่งจะ add เข้าไปในปี สองพันยี่สิบห้า นี่เองค่ะ ทุกคนลองเดาสิคะว่าไอ้สามคำนี้มันมาจากคำว่าอะไรบ้างนะคะ เดาได้เธอเก่งมากเลยนะอ่ะเริ่มจากคำแรกคำว่า skibidi skibidi นะฮะ เป็นคำศัพท์ที่แบบว่าฮอตมากในหมู่ Gen Alpha ของอเมริกานะคะ มันมาจากฉากนี้ค่ะ คือมันจะมีแบบว่ามีมคือเป็นแบบ toilet นะคะ คือโถส้วมเนี่ย ในหัวผู้ชายโผล่ขึ้นมาค่ะ ซึ่งคำว่า skibidi เนี่ย มันถูกใช้ในความหมายว่า cool หรือคำว่า bad คือแบบว่าเจ๋งดีมากเลยนะฮะแต่ว่าอย่างเงี้ยคือมัน badass อะคือมันดีมาก อย่างเช่นค่ะ That dance was skibidi. I can't stop watching it. คือแบบโอ้โหท่าเต้นคือแบบโคตรเจ๋งอะนะฮะ ฉันหยุดดูไม่ได้เลยอะแปลว่า cool หรือแปลว่า weird ก็ได้นะคะ คือแปลกประหลาดมากเลยอย่างงี้คำที่สองค่ะคำนี้เหมือนมีร่างสัตว์ที่เราน่าจะเดากันได้ค่ะว่า delulu delulu นะฮะอู้คำศัพท์แปลกมากเหมือนฮาวายนะฮะ นั่นเองค่ะคำนี้เนี่ยมาจากคำว่า delusional นะ delusional คำว่า delusion แปลว่าการแบบคิดไปเองหลอกตัวเองหรือว่าอยู่ในภวังค์ความฝันของตัวเองค่ะ อันเนี้ยแปลว่าเหมือนกับ believing in something that's not real คือเราเชื่อในบางอย่างที่มันไม่เป็นความจริงนักเรียนค่ะ อย่างเช่นแล้วกันเนาะเพื่อนเราบอกว่า โอ้โหไปแอบชอบผู้ชายคนหนึงที่หล่อมากแล้วก็พอถึงวันเกิดเนี่ยก็คิดไปเองว่าเขาน่าจะจำวันเกิดฉันได้นะ คืออย่างเงี้ยพูดเลยค่ะ She's delulu if she thinks that her crush knows her birthday ก็คือหล่อนคิดไปเองจะเป็นคนที่แบบฝันเฟื่องมาก ถ้าคิดว่าคนที่หล่อนชอบเนี่ยจะรู้วันเกิดของหล่อนนะคะ ก็คือคิดไปเองปะคำที่สามค่ะคือคำนี้ค่ะยากเหมือนกันนะครับว่า inspo นะคุณคุณไหมฮะมาจากคำไหน inspo นะฮะถูกต้องค่ะมาจากคำว่า inspiration แปลว่าแรงบันดาลใจค่ะเป็นคำเหมือนย่อของมันค่ะ เป็นคำที่ add เข้าไปเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะคะ แปลว่าเหมือนกับบันดาลใจมาจากไหนค่ะอย่างเช่นเราบอกว่า เฮ้ยแก I get my outfit inspo from Pinterest ก็คือ นี่ฉันได้แบบแรงบันดาลใจในการแต่งชุดนี้นะ มาจากดูใน Pinterest นะคะ อย่างเงี้ยก็คือ inspiration นั่นเองค่ะ หรือว่า her success story was pure inspo for everyone คือ โอ้โห ความสำเร็จของหล่อนเนี่ย มันเป็นแรงบันดาลใจที่แบบดีมากสำหรับทุกคนไงบ้างเห็นไหมคะว่าเธอทันสมัยมากคือศัพท์ลงปุ๊บคุณดูสอนปั๊บเลยค่ะนักเรียนค่ะจำสามคำนี้ดีๆนะคะ เวลาเจอในเพลง ในละครหรือว่าในหนังก็แล้วแต่จะได้เข้าใจว่าเขาพูดอะไรกัน โอเคไหมคะ แคปไว้ดูเลยค่ะ